บัญชีโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ได้ ขออีกนะครับ สองเจ้าภาพสองท่านประธาน เออสองท่านสองประธานอ่ะตอนนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกากับอีกห้าสิบเก้านาที นะเดี๋ยวใครจะเป็นประธานให้ โอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้นะครับ เดี๋ยวญาติโยมท่านใดที่ จะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทอดพระป่า ตรงนี้ถวายกระเบื้องนะครับสัญลักษณ์ของความร่มเย็นเป็นกระเบื้องดีสีสันวรรณะผ่อง สวยเรืองรองพิดูช่างคมขับ บุญสูงส่งนะท่านน่าจดจำ เหมือนคู่กรรมสุขธรรมาละสาปี เพราะบุพเพช่วยกันสรรสร้าง วันต่อวันที่ ได้รับแรงโมทนาจากพระแถวที่สมุทร พร้อมด้วยลูกหลานนะครับร่วมอนุโมทนาบุญ นำเครื่อง ถวาย เป็นพุทธบูชาแด่หลวงพ่อโสธร ประธานทอดพระป่าขออีกสองสองสอง สอง มีบัญชีโอนผ่าน โทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นบัญชีพร้อมเพย์เชิญได้เลยประธานทอดพระป่าขออีกสองท่าน ประธานทอดพระป่าขออีกสองท่านเออ สาธุอนุโมทนาบุญด้วย ถ้ารองประธานนี้สองร้อยบาท เป็นกรรมการนี้หนึ่งร้อยบาทนะพระป่านะครับ ส่วนใครจะถวายหีบศพ